ทุกวันนี้ผู้คนมีความสุขสบายมากขึ้นอะไรต่ออะไรก็สะดวกยิ่งกว่าแต่ก่อนเยอะแต่สิ่งที่น่าแปลกใจนะก็คือว่าคนก็ยังมีความเครียดกันอยู่มากอาจจะมากกว่า แต่ก่อนด้วยซ้ำนะหรือมากกว่าคนยุคก,ก่อนๆทั้งที่สิ่งบันเทิงเริงรมนี้ก็เยอะนะเดี๋ยวนี้จะดูหนังฟังเพลงก็สะดวกสบายมาก มีให้ฟังมีให้ดูยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกับว่าหนังหรือเพลงมันลอยอยู่ในอากาศนี่แทบจะทุกผนทุกแห่งเลยแค่ไปดึงมันมาจากอากาศนะผ่านโทรศัพท์มือถือนี่ก็มีความบันเทิงให้เสพเรียกว่าไม่อั้นเลยก็ได้ แต่ทำไมคนจึงมีความเครียดมากหรือเป็นเพราะว่ามีความเครียดมากก็เลยมีความบันเทิงมาตอบสนองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนอันนี้ไม่นับนะสิ่งที่จะให้ความสุขนะทางอื่นเช่นอาหารการกินเดี๋ยวนี้ก็ อยากจะกินอาหารชาติไหนอาหารภาคใดนะก็หาได้ง่ายไม่ต้องรอฤดูกาลหรือไม่ต้องรอว่าจะต้องไปเดินทางไปที่นั่นที่นี่แต่คนก็ยังมีความเครียดอยู่มากจะว่ามันเป็นผลของความสุขสบาย ก็ไม่น่าจะใช่นะมายเขาว่าความสุขสบายหรือความสะดวกสบายไม่น่าจะเป็นเหตุให้ทําให้คนมีความเครียดมากขึ้นแต่ก็เป็นไปได้ว่าการแสวงหาความสุขสบายมันทาให้คนเครียดมากขึ้นเพราะต้องมีเงินมีทองมาซื้อความสะดวกสบายยิ่งมีความสะดวกสบายมาก ก็ต้องมีรายจ่ายเยอะก็ทำให้เครียดมากขึ้นก็ได้ทีนี้ความเครียดมันเป็นปัญหาใหญ่นะของคนในปัจจุบันเลยทีเดียวยิ่งโควิดระบาดด้วยนี่โอ้ยิ่งคนยิ่งเครียดหนักก็ไปใหญ่ ก็เคยมีการวิจัยพบว่าเนี่ย50-70%ของคนที่ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลหรือไปหาหมอเนี่ยสายเหตุสำคัญคือความเครียดนะเช่นเดียวกันเนี่ยความเครียดก็เป็นสาเหตุของการตายที่สำคัญมากเลยคนตายเพราะความเครียดยิ่งกว่าตายเพราะเล่าหรือบุหรี่ซะอีกนะ แต่ที่จริงเนี่ยไอ้ที่ตายเพราะเล่าหรือบุหรีนี่ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะความเครียดด้วยแหละแต่นี่เขาไม่นับนะมันนับเฉพาะเรี่ตายเพราะว่าเส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าเป็นโรคความดันหรือโรคสารพัดจริงความเครียดมันก็มีประโยชน์นะมันไม่ใช่แค่ เป็นเหตุให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือความตายความเครียดก็มีประโยชน์มันทำให้คนพยายามที่จะดึงเอาความสามารถต่างๆออกมาเด็กถ้าไม่มีการบ้านสบายๆเรียนแบบสบายๆก็ไม่ฉลาดนะต้องมีการบ้านแล้วต้องเครียดนะเพราะการเรียนบ้างเด็กถึงจะ มีปัญญามีความฉลาดความเครียดเพราะว่าต้องทำงานให้ทันเส้นตายหรือเพราะแข่งขันกับคนอื่นนี่ก็ทำให้ผลงานออกบัดีนะอันนี้ก็เป็นประโยชน์บางด้านของความเครียดแต่ก็มีคนพูดว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเครียดพอดีพอดีเที่ก็ ไม่เสียหายอาจจะมีประโยชน์แต่ถ้าเครียดเครียดหนักไปนี่ก็เป็นอันตรายอันนี้ก็เป็นความเชื่อทีอ่รับรู้กันโดยทั่วไปแต่ว่ามันก็มีหลักฐานหลายอย่างนะที่ชี้เห็นว่าจริงๆเนี่ย อันตรายความเครียดมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเครียดมากเครียดน้อยนะแต่มันอยู่ที่ว่ามุมมองของคนเราเกี่ยวกับความเครียดมากกว่าหมายความว่านะถ้าว่ามองความเครียดว่าเป็นลบเนี่ยมันก็เกิดโทษนะแต่ถ้ามองความเครียดว่าเป็นของดีมีประโยชน์นะ มันก็ไม่ทำให้เกิดปัญหาเท่าไหร่อย่างเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยเขามีการวิจัยนะศึกษาโดยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยเขาเอาพนักงานธนาคารเยสี่ร้อยคนซึ่งตอนนั้นเนี่ยในอเมริกามปนประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจแบ่งเป็นสามกลุ่มนะ กลุ่มหนึ่งก็ให้ดูวิดีโอเกี่ยวกับโทษของความเครียดกลุ่มที่สองให้ดูวิดีโอที่เขาพูดว่าเนี่ยความเครียดนี่มันสามารถจะทำให้เพิ่มสมรรถนะในการทำงานส่วนกลุ่มที่สามก็ไม่ต้องดูวิดีโออะไรผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะก็พบว่ากลุ่มที่สองเนี่ยซึ่งดูวิดีโอเกี่ยวกับประโยชน์ของความเครียดเนี่ยบอกว่า ทำงานได้ดีขึ้นจดจอ่อใส่ใจมีสุขภาพของงานได้มากขึ้นแถมมีปัญหาสุขภาพน้อยลงในขณะที่สองกลุ่มที่เหลือนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมมีการคบ้กว่าคนที่มีความเครียด แต่ถ้าหากว่ามีความรู้สึกลบต่อความเครียดนะมีโอกาสที่จะตายเร็วก่อนวัยอันควรมากในขณะที่คนที่มีความเครียดแต่เขาไม่ได้เห็นว่าความเครียดเป็นสิ่งเวลวร้ายนะกับปรากฏว่า ตายกว่าไม่อันควรเนี่ยน้อยกว่าคนที่มีความเครียดต่ําด้วยซ้ํานะคนที่มีความเครียดต่ําแต่ว่ารู้สึกลบไม่เดียวความเครียดนี่กับตายเร็วกว่าคนที่มีความเครียดสูงแต่ว่าเขาไม่รู้สึกลบกับความเครียดกับรู้สึกว่าเออความเครียดเป็นเรื่องธรรมดา นี่มันก็เลยทำให้เกิดข้อสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเครียดมันไม่ใช่ปัญหาปัญหาอยู่ที่มุมมองของเราเกี่ยวกับความเครียดมากกว่าถ้ารู้สึกบวกนะหรือเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันก็เป็นอันตรายนะ ต่อสุขภาพน้อยกว่าคนที่รู้สึกลบหรือเห็นว่ามันเป็นโทษนะต่อสุขภาพฉั้นที่เคยพูดว่าเนี่ยที่เคยเล่าว่าเนี่ยเจออะไรก็ไม่สำคัญทั้าว่าเจออย่างไรเนี่ยมันก็มาใช้กับเรื่องความเครียดได้นะ คือแม้เจอความเครียดเนี่ยก็ไม่สําคัญเท่ากับว่ารับมือกับมันอย่างไรหรือมองมันอย่างไรนะเจอความเครียดนะแต่ว่าไม่รู้สึกลบกับมันเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาหรือว่าบางทีเห็นว่ามันดีมีประโยชน์ได้ซ้ำนะเมื่อเราเจอความเครียดเนี่ยนะ ถ้าเรารู้สึกลบก,กับมันหรือว่าเกิดอาการผักใสใต่อต้านมันเนี่ยอันนี้มันสร้างปัญหาให้กับเรามากกว่าตัวความเครียดเลยซ้ำมุมมองหรือว่าท่าทีปฏิกิริยาของเราต่อความเครียดเนี่ยตัวนี้มันสร้างปัญหาให้กับเราสร้างความทุกข์ให้กับเรายิ่งกว่าตัวความเครียดเองเ้วยซ้ำ มีความเครียดแล้วก็เออเห็นว่าเป็นธรรมดาย,ยอมรับมันได้ไม่ผักสายไม่โวยวายไม่ตีโพยตีภายอันนี้เนี่ยกลับจะดีกว่าแต่คนธรรมดาเนี่ยหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยนะพอเจอความเครียดเนี่ยยิ่งมาระยะหลังเนี่ยนะร,รู้สึกว่าความเครียดมันไม่ดี พอมีความเครียดก็เกิดความวิตกกังวลขึ้นมาความเครียดนไม่เท่าไหร่นะแต่ความวิตกกังวลที่มีต่อความเครียดนะี่แหละนี่คือเป็นปัญหาผักใสไม่ยอมรับรู้สึกลบกับมันแต่ถ้าปรับใจเป็นกลางๆเอ,อ่ยยอมรับมันได้หรือว่าเป็นธรรมดานะอันนี้มันช่วยลดนะความทุกข์ไปได้เยอะเลย คือมีความเครียดแต่ไม่ซ้อนเครียดนะความเครียดซ้อนเครียดนอันนี้สิ่งที่น่ากลัวกว่าถ้าเครียดอย่างเดียวนี่ไม่เท่าไหร่นะแต่พอเครียดซ้อนเครียดนี่นะโอ้มันแย่เลยเครียดซ้อนเครียดก็หมายความว่ารู้สึกลบต่อความเครียดรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลกับความเครียดว่ามันจะทําให้ฉันเป็นโรคหัวใจไหมมันจะทําให้ฉันมีความดันสูงไหม ไอ้ความวิตกกังวลแบบเนี้ยอันนี้เรียกว่าเครียดซ้อนเครียดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันน่ากลัวกว่าแ,แล้วก็ตามเนี่ยนะทุกวันนี้มันก็ผู้คนก็หันมาสนใจวิธีการบรรเทาความเครียดด้วยการทำสมาธิภาวนากันมากขึ้น คนก็ตระหนักว่ามันเครียดเพราะความคิดนะคิดถึงเรื่องงานเรื่องการคิดถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวกับการเรียนกับการงานกับไรายได้หรือว่ากับความสัมพันธ์ บางอย่างมันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะแต่วิตกกังวลไปล่วงหน้าแล้วอันนี้เรียกว่าเครียดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือยังไม่เกิดขึ้นทอาใจไปอยู่กับอนาคตแต่ความวิตกกังวลบางอย่างที่ทำให้เครียดเนี่ยมันก็เกิดจากปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่เช่นกำลังปลุกปั้มกับงานการงานมันยาก คิดไม่ออกก็เครียดแต่ถ้ากว่าไม่คิดถึงมันมันก็ไม่เครียดนะหลายคนเนี่ยก็เลยหันมาสนใจเรื่องการทำสมาธิเพื่อจิตสงบจิตได้ไปคิดถึงเรื่องงานเรื่องการไม่ไปคิดถึงปัญหาที่มันรออยู่ข้างหน้า หรือว่าไม่คิดถึงปัญหาในครอบครัวปัญหาในความสัมพันธ์พอไม่คิดเนี่ยใจมันก็สงบถ้าทำไมจะให้ใจไม่คิดนะก็เอาใจนี่มาอยู่กับลมหายใจนหรือว่ากำชับนะด้วยการบริกรรมน อยู่กับลมหายใจไม่พอนะก็มีการนับหนึ่งสองเป็นลำดับจนถึงสิบหรือไม่ก็ภาวนาบริกรรมพุทโธให้ใจมาอยู่กับคำบริกรรมนะหรือใช้คำบริกรรมเพื่อทำให้อยู่กับลมหายใจนะได้อย่างต่อเนื่องนะพอใจมันแน่อยู่กับลมหายใจเนี่ย มันก็เกิดความสงบเพราะว่าไม่มีความคิดเกิดขึ้นนะหรือไม่ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปรับรู้กับเรื่องราวต่างๆนะไม่ว่าจะได้ยินทางหูเห็นทางตาหรือว่าทางโทรศัพท์มือถือ พอใจมันอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่มันเป็นกลางๆเช่นลมหายใจนหรือว่าท้องที่พองยุบหรือว่ากายที่เคลื่อนไหวไปมาเนี่ยมันก็ไม่มีความคิดเกิดขึ้นพอไม่มีความคิดเกิดขึ้นใจก็สงบพอไม่รู้รับรู้เรื่องอะไร ที่เคยทำให้เกิดความรู้สึกลำคาญใจนะมันก็นิ่งได้นะอันนี้เป็นวิธีที่หลายคนเนี่ยใช้เพื่อบรรเทาความเครียดนะมันเป็นช่วงของการพักใจหรือว่าเว้นวักนะเว้นวักให้กับชีวิต ไม่ต้องไปคิดเรื่องงานเรื่องการไม่ต้องไปรับรู้ปัญหาต่างๆในครอบครัวหรือว่าในโลกภายนอกนพอใจสงบใจนิ่งเนี่ยมันก็เกิดความสบายเกิดความผ่อนคลายล้วเกิดความสุขแต่ว่าพอเปิดตาเมื่อไหร่ หรือว่าพอเลิกการทำสมาธิเมื่อไหร่นะจิตเนี่ยมันก็หันนะไปคิดไปปรุงเหมือนเดิมไปคิดนึกเรื่องงานเรื่องการที่ถึงปัญหาที่รออยู่ข้างหน้าเกิดความวิตกกังวลขึ้นมาก็กลายเป็นเครียดใหม่ะ หรือไม่ก็บางทีก็เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายคนที่ทำสมาธิเพื่อผ่อนคลายนะความเครียดมันก็มันก็หายไปชั่วคราวในขณะที่นะทำสมาธิความเครียดมันหายไปในขณะที่จิตมันนิ่งนะ แต่พอจิตไปรับรู้เรื่องราวต่างๆหรือพอจิตมันขยับมันก็ออกไปคิดนั่นคิดนี่หลายไปตามความคิดแล้วก็เครียดใหม่หงุดหงิดใหม่บางทีหนักกว่าเดิมนะเพราะว่าติดสงบนะพอทำสมาธิแล้วมาสงบมันเป็นความสุขแล้วพอเคลิมคล้อยกับความสุขนั้นเนี่ย แล้วในเวลาต่อมาเพราะว่าความสงบที่มันเหมือนน้ำชโลมใจเนี่ยมันหายไปซะละเพราะไปรับรู้เรื่องอะไรต่างๆมากมายในที่ทำงานในบ้านหรือว่าเพราะว่ามันมีความคิดเกิดขึ้นที่จริงเนี่ยน่าจะมีไปรับรู้เรื่องอะไรต่างๆนะหลังจากการออกจากสมาธิ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเครียดจะต้องหงุดหยิดเสมอไปนะหรือแม้กระทั่งเมื่อถอนจืีออกจะลมหายใจแล้วมันมีความคิดเกิดขึ้นก็ไม่ได้หมายความจะต้องเครียดจะต้องหงุดหงิดเสมอไปหากว่าเรามีความสามารถในการรู้ทันความคิดน เวลาไม่มีความคิดเกิดขึ้นเนี่ยแทนที่จิตมันจะไหลลอยไปตามความคิดหรือหลงเข้าไปในความคิดมีสติรู้ทันมีสติรู้ทันเนี่ยมันก็ใจมันก็ไม่ไหลเข้าไปในความคิดนเรียกว่าปล่อยหรือวางความคิดลงด้วยซ้ำ มันก็สงบได้นะมันก็คลายเครียดหรือหายจากความเครียดได้นะแต่ว่าหลายคนหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาพูดถึงการคลายเครียดก็นึกถึงแต่ว่าการให้จิตเนี่ยมาแน่นแน่แนอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เป็นกลางๆเช่นลมหายใจเพื่อว่ามันจะได้ไม่คิดอะไร พอไม่คิดก็ไม่เครียดพอไม่คิดก็ไม่หงุดหงิดแต่พอคิดเมื่อไหร่หรือพอจิตมันออกมาจากลมหายใจกลับไปทำงานทำการต่างๆรับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายก็เครียดใหม่งุหงิดใหม่มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ถ้าว่าเราฝึกให้จิตมีความสามารถในการรู้ทันความคิดได้ไว ไอ้ความสามารถในการรู้ทันความคิดเนี่ยนะมันเป็นงานของสตินะที่ต้องจากว่าแทนที่เราจะเป็นในเรื่องการฝึกจิตให้หยุดคิดเพื่อมันจะได้นิ่งเพื่อมันจะได้สงบนะแทนที่เราจะหลับตา น้อมจิตอยู่กับลมหายใจเพื่อที่มันจะได้ไม่ไปรับรู้อะไระข้างนอกนะสิ่งที่ควรทำควบคู่กันไปด้วยคือนะการที่เราฝึกให้จิตมีความสามารถในการรู้ได้ไวรู้อะไรนะรู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นะฝึกจิตให้นิ่งนะได้ไวนี่เป็นเรื่องดีนะ เราก็ควรจะมีความสามารถในการทำสิ่งนี้ด้วยนะมันช่วยทำให้ผ่อนคลายจากความเครียดนะแต่ว่าถ้านั้นไม่พอนะฝึกจิตให้นิ่งแล้วเนี่ยเราต้องฝึกจิตให้มีความรู้ได้ไวด้วยนิ่งได้เร็วแต่ขณะเดียวกันก็รู้ได้ไว รู้ได้ไวคือรู้ทันความคิดได้ไวรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางอันนี้เป็นความสมดุลที่เราไม่ควรมองข้ามนะเคยพูดไปแล้วว่าเนี่ยเราต้องพึ่งพาสายความสมดุลหลายอย่างหรือควรพัฒนายห้เกิดความสมดุลหลายอย่างเช่นความสมดุลระหว่างกายกับใจสมดุลระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ สมดุลระหว่างศรัทธ,ธากับปัญญาสมดุลระหว่างนิ่งกับรู้นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะนิ่งได้ไวแต่ก็รู้ได้เร็วแต่ว่าหลายคนเนี่ยไปคิดแต่ว่าเนี่ยการนิ่งเท่านั้นนะที่จะช่วยทำให้อ่าหายเครียดได้แต่ที่จริงการรู้ได้ไวนี่ก็สำคัญนะช่วยทำให้ ไม่หลงเข้าไปในความคิดจนกระทั่งเกิดความเครียดเกิดความหงุดหงิดขึ้นมาหรือแม้กระทั่งพอมีความเครียดเกิดขึ้นมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นก็ยังไม่สายที่จะรู้ทันมันหรือเห็นมันให้การเห็นหรือรู้ทันความหงุดหงิดหรือความเครียดนี่ก็สำคัญนะความเครียดมันเกิดขึ้นอันนั้นยังไม่ใช่ปัญหาถ้าเรา รู้ทันหรือเห็นมันนะอย่างที่หลวงพ่อคำเกียนบอกเนี่ยเห็นอย่าขก็ไปเป็นมีคราวหนึ่งนหะลวงพ่อท่านไปสอบอารมณนะ์นักปฏิบัติคนหนึ่งซึ่งมาอยู่ที่นี่ได้สามสี่วันแล้วท่านก,ก็ไปถามว่าเป็นยังไงเธอก็ตอบว่าไม่ไหวเลยหลวงพ่อวันนี้แย่จังมันเครียดมันคิดมาก หลวงพ่อที่เห็นหลวงพ่อก็ท้วงว่าเนี่ยยังตอบไม่ถูกนะตอบใหม่นะเธอก็คิดสักพักแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยวันนี้หนูเห็นมันเครียดอ่าหลวงพ่อก็บอกโอ้อย่างนี้เสียดีนะนอกปฏิบัติต้องดูอย่างนี้แหละดูอย่าเข้าไปอยู่เห็นอย่าเข้าไปเป็นให้ความเครียดมันไม่ทำร้ายเรานะถ้าเราเห็นมันนะ เช่อเนียความคิดหรืออารมณ์ต่างๆไม่ใช่ว่ามันจะเป็นอันตรายหรือเป็นภัยกับเราเมื่อมันเกิดขึ้นหลายคนเห็นว่าความคิดนี่มันโดวยว่าความฟุ้งซ่านนี่มันรบกวนเราก็เลยพยายามที่จะทําทุกวิธีทางเพื่อให้มันไม่คิดไม่ให้มันฟุ้งซ่านจานทั้งบางทีเขาไปบังคับจิตให้หยุดคิดแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเพียงแค่เรารู้ทันมันหรือเห็นมันนะ มันก็ไม่มีพิษไม่มีภัยหรือหมดพิษสงเาความเครียดก็เหมือนกันนะแทน,นที่เราจะพยายามทาทุวิชัทุทุวิตทางเพื่อไม่ให้เครียดรวมทั้งการทำให้ใจมันหยุดคิดจะได้ไม่เครียดไม่หงุดหงิดอันนั้นก็ดีอยู่นะแต่ว่าที่ควรทำควบคู่ไปด้วยคือการ ฝึกสติให้รู้ทันความคิดและเห็นความคิดนะพอได้รู้ทันมันเห็นมันนะไอ้ความเครียดมันก็ทำแล้วเราไม่ได้เห็นความเครียดแต่ไม่เป็นผู้เครียดเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยอันนี้นอกเหนือจากวิธีอื่นที่พูดมาเนี่ยเช่นการยอมรับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาหรือว่าเห็น ว่ามันมีประโยชน์มอ,ม,อมองแมมองมองแง่บวกนะรวมทั้งการฝึกจิตให้นิ่งแล้วเนี่ยที่สำคัญไม่น้อยเลยคือการที่มีสติรู้ทันหรือเห็นมันได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเห็นความเครียดหรือว่ารู้ทันความคิดที่เป็นตัวการทำให้เครียดมันต้องฝึกตรงนี้บ่อยๆนะถ้าว่า อ่รู้สึกว่าความเครียดมันลุกรุมเร้าจิตใจเรานะอย่างที่พูดไว้เนี่ยเจออะไรก็ไม่สำคัญทักว่วเจออย่างไรเจอความเครียดไม่สำคัญทากับว่าเจอมันอย่างไรนะเจอมันด้วยอาการที่ยอมรับหรือว่าเจอมันด้วยอ่าสติ ด้วยการรู้ทันด้วยการเห็นมันไม่เข้าไปเป็นอันนี้สำคัญกว่าเย็นนี้ก็เพูดเนทานีีนะขอบคุณครับ